แมนยูใช้คำว่ามันไม่มีอะไรจะเสียแล้วเว้ยมันไม่มีอะไรที่จะเคี่ยไปมากกว่านี้แล้วในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้นะ
อืม
ปล่อยไปเลยเล่น ทำอะไรมึงทำเลย
อืม
คือแบบเอาจริงอ่ะผมว่า FA คัพอ่ะ ว่ากันแต่พรีเมียร์ลีกฤดูกาลมันไม่มีอะไรจะเสียแม้ว่าโอเคแหละตำแหน่งอันดับเท่าไหร่จะจบอยากจบที่6อยากจบที่5อะไรแต่ถ้ามองในหลักความเป็นจริงอ่ะแม่งเจอหนักนะเว้ยแม่งเจออาร์เซนอลเจอนิวคาสเซิลแม่งต้องวัดไปเกมต่อเกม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 จริงเว้ยแมนยูไนเต็ดในยุคนี้ที่ดูอ่ะสมัยก่อนผมดูแมนยูแม่งคือแบบไม่ต้องสนใจอ่ะดูว่าไม่ดูบ้างแม่งยังไงแม่งก็ชนะ
อืม
แบบดั้งดูไปหันไปไอ้เหี้ยแม่งก็ชนะสมัยก่อนนะเว้ยบอลน่ะโดนนำ 2-0 น่ะยังคิดว่าเดี๋ยวกูก็กลับมาได้แต่สมัยนี้นะไอ้เหี้ยโดน
สบาย 3-0 เม้น เดี๋ยวว่า 2-0 โดนนำ3ลูกยังคิดว่ากลับมาได้
สเปอร์ไงสเปอร์ไง
ถ้าไม่โดนเม็ด4แมนยูกลับมาได้แต่ถ้าเกิดโดนเม็ด3ถ้าเกิดโดนเม็ด3คือโอเคยังกลับมาได้แต่ถ้าเกิดโดนเม็ด4โอเคเข้าใจว่าอาจจะกลับมายากแล้วถ้าเป็นแฟนแมนยูยุคก่อนนะ
แต่ในยุคนี้แมนยูแม่งเจอใครแม่งก็เหนื่อยหมดมึงจะหนีตกชั้นมึงจะเดอะแชมเปี้ยนชิพหรือมึงจะทีมอะไรแม่งเหนื่อยหมดนี่คือแมนเต็ดในยุคนี้
อืม อืม อ่ะ
ผมนึกอะไรก็
พูดถึงเรื่องนี้นิดนึงหลายคนถามมาว่า
ขออีกนิดนึงได้ไหม ขออีกนิดนึงได้ไหมแม่งไลฟ์นี้ผมเดือดมากเลย
อ่า
มันจะต้องมีเดี๋ยวมันก็จะเผื่อจะมีนะผมจะพยายามดักทุกทางเลยมันจะมีคอมเมนต์ในลักษณะประมาณ วิจารณ์ทำไม เล่นได้แบบเขาไหมมึงลงไปเตะเองไป เคยได้ยินไหม
เคยได้ยิน
โอ้ยกูเจอบ่อย
เคยได้ยินเคยเห็นไหมเจอบ่อยใช่ไหม
เจอบ่อยเจอบ่อย
คือถ้าเกิดสมมุติผมไปที่ อบต.จังหวัดเนี่ยผมไปเจอพวกแบบคนที่ทำงานอยู่ที่เขตอะถ้าเกิดเขาทำงานไม่ถูกใจผมผมจำเป็นต้องไปสมัครงานเองไหม หรือแบบสมมุติผมจะวิจารณ์ คนทำ คนผัดกะเพราเงี้ยที่ผัดกะเพราให้ผมกินน่ะว่าแบบมันไม่ค่อยอร่อยอะผมต้องไปเปิดร้าน ข้าวกะเพราเนี่ยแข่งกับเขาไหม
<chuckles> หรือคนวิจารณ์การเมืองเงี้ย <chuckles> คนวิจารณ์การเมืองอย่างเงี้ยหรือ
กูต้องไปลงสสแทนเขาไหมอะไรอย่างเงี้ย
หลายคนก็เก่งเออ
เอาง่ายๆอ่ะ กินข้าวอ่ะไปนั่งกินร้านอาหารนะเฮียผัดกะเพราไม่อร่อยไม่หัดอ่ะถ้าสมมติคนทำกับข้าวไม่เป็นอ่ะไปผัดได้ไหมล่ะ เขาจะให้ไหม
อืม อืม
แล้วถามว่าทำไมเราถึงวิจารณ์ครับเพราะมันเดือดร้อนเราไงเพราะเราเป็นแฟนบอลไงผมเนี่ยหรือแม้กระทั่งหลายๆคนที่อยู่ในไลฟ์เนี่ย ถือว่าสนับสนุนสโมสรนะครับ แค่เราซื้อเสื้อหรือ คุณเติมเน็ตเนี่ยเอาง่ายๆเลยคุณเติมเน็ตเนี่ย มานั่งดูเนี่ยเปิดมือถือเนี่ยดูเนี่ยสโมสรเนี่ยให้กันหรือให้กำลังใจเนี่ยมันก็ถือเป็นการสนับสนุน support แล้วเพราะว่า แฟนบอลเนี่ย เป็นส่วนสำคัญที่ให้ทำให้มีสโมสรสโมสรไม่สามารถที่จะเดินต่อไปข้างหน้าได้นะครับถ้าไม่มีกลุ่มแฟนบอล เราพวกเราเนี่ยถือว่าเป็นกระดูกสันหลังอย่างแท้จริงนะครับของสโมสรน่ะมันไม่จำเป็นหรอกว่าคุณต้องบินไปดูที่อังกฤษหรือคุณต้องเกิดที่นู่นน่ะจะเกิดที่ไหนก็ตามมาขึ้นชื่อว่าเป็นแฟนบอลแมนยูอ่ะแล้วก็ย้อนกลับไปเรื่องที่ผมพูดว่า เราอ่ะเป็นสโมสรที่มีประวัติศาสตร์เป็น100 ปีนะครับท่านผู้ชม เรามีประวัติศาสตร์เป็น100 ปีนะครับเราเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นแชมป์ลีกสูงสุดเนี่ยรวมกันเนี่ยดิวิชั่น1พรีเมียร์ลีกเนี่ย20 สมัยเป็นสโมสรฟุตบอลที่ สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นแชมป์ทุกปีอ่ะตอนผมเริ่มเชียร์แมนยูมันไม่ได้อยู่กลางตารางอ่ะคือถ้าโอเคตอนผมเริ่มเชียร์แล้วแมนยูมันอยู่กลางตารางอ่ะผมจะแบบทำความเข้าใจว่าโอเคนี่คือระดับของสโมสรกูนะกูคือทีมกลางตารางอ่ะ ทีมที่แบบ ลุ้นหนีตกชั้นหรือไม่ก็บางปีขึ้นมาอยู่ท่อนบนของตารางอ่ะผมจะทำความเข้าใจทีมที่ผมเชียร์ แต่แมนยูเนี่ยมันเป็นสโมสรฟุตบอล ที่สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นเบอร์หนึ่งอ่ะแต่คุณดูทุกวันนี้เนี่ยมาวนเวียนเนี่ย มาวนเวียนนะใช่ป่ะนักเตะบางคนได้รับค่าเหนื่อย สัปดาห์เท่าไหร่ผลงานเท่าไหร่ใช่ไหม ผู้จัดการทีมเข้ามาแล้วก็ไปแต่ละปีเข้ามาแล้วก็ไปแต่ละปี นั่นแหละมันก็เลย ไม่แปลก ว่าทำไมเราถึงวิพากษ์วิจารณ์อันนี้พูดแบบซอฟต์แล้วนะผมยังคงเหมือนเดิมนะผมยังอยากให้เขาได้ทำงานต่อในปีหน้าถึงแม้ส่งบอลแม่งจะ บัดซบแล้วก็เละเทะตุ้มเป๊ะมาก็ตามคือผมทำใจแล้วพี่ตั้งแต่ปลายปีแล้วว่ามันจะเละแบบเนี้ย
อืม อืม
แต่ผมมีเหตุผลนะเว้ยอย่าเพิ่งพิมพ์มาด่านะแต่เรื่องนี้เห็นต่างได้นะไม่มันเป็นตรรกะที่อยู่บนโลกแห่งความเป็นจริงนะ
ครับ
ไอ้ตะกี้เงี้ยผมรู้สึกว่าแบบมันเพี้ยนไปหน่อยแต่อันเนี้ย คือถ้าเกิดมุมมองของคนที่อยากให้ปลดผู้จัดการทีมผมก็ไม่แปลกใจนะ คือมันอยู่กับโลกแห่งความเป็นจริงไงถ้าเกิดผลงานมันไม่ดีก็ต้องไปถูกป่ะ แต่ในมุมผมคือผมรู้สึกว่า ผมอยากให้เขาทำงานอีกปีนึงผมจะได้ไม่มีอะไรแบบติดค้างกับเขาอ่ะ เพราะในช่วงที่ผ่านมาอะไรแบบนี้รู้สึกว่า ผู้จัดการทีมแต่ละคนคือมันมีความชอบธรรมในการโดนปลดนะแต่มันจะเป็นอารมณ์แบบ อีกนิดนึงอีกนิดนึงอะไรแบบเนี้ย เทนฮากผมก็เลยอยากให้ไปต่อปี3ในความรู้สึกผมนะแต่ถ้าสุดท้ายบอกเขาตัดสินใจปลดแต่ผมก็ไม่แปลกใจ ก็อย่างที่เราเห็นกันไปเลยว่าผลงานเป็นยังไงง่ายๆเลยเนี่ยอย่างพาเลทเนี้ยอย่างที่พี่โฟนบอกเลยว่า แม่งถึงยุคที่แบบใช่ป่ะก่อนเกมมาเงี้ยแม่งแบบโอ้โห หาลำบากที่แบบเขาเป็นผู้สันทัดกรณี กูรูนักวิเคราะห์วิจารณ์อะไรแบบเนี้ยหรือเว็บต่างประเทศอ่ะพวกบูสกอร์ให้เท่าไหร่วะเสมอป่ะหรือไงนั่นแหละมันก็ไม่มันก็เลยไม่แปลกนะว่าทำไมอ่ะบางคนเขาถึงอยากให้ปลดมันเละเทะตุ้มเป๊ะขนาดเนี้ย นะครับ
ครับ
นั่นแหละ
ก็ตามนั้น